น้ำยานี้ตักไม่อั้นเลยนะฮะ ไตปลานะฮะ ไตปลา นี่ครับไตปลานะครับ อันนี้เป็นแกงใต้นะครับน้ำพริกแกงใต้นะครับอันนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น น้ำยา กะกะทินะครับ ยากะทิ เอาน้ำยากะทิดีกว่านะครับ จัดเต็มเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแกงป่าครับ แกงป่านะครับ อันนี้เป็นน้ำยาลูกตำลึงนะครับ น้ำยาลูกตำลึงแบบแปลกมากนะครับเดี๋ยวลองลองนะครับ น้ำยาลูกตำลึง สองอย่างนะครับพอนะครับ มาทานบ่อยไหมครับร้านนี้ บ่อยนะครับโอ้มีทอดมันด้วยนะครับ นี่ครับพิเศษผักนะครับ อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ อ่าผมอยู่ที่อ่าวประจวบนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ชายทะเลนะฮะ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามานะอ่าแนะนำนะครับร้านนั้นร้านนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นร้านขนมจีนนะครับ ก็ ร้านขนมจีนป้านาชายทะเลนะฮะ ก็นี่นะครับอ่าวประจวบเลยนะครับนี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับเจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม สอง แปดนะครับ ลูกค้านี่เต็มร้านเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในร้านนะครับว่ามี น้ำยาอะไรบ้างนะครับ นี่ครับน้ำยานะครับ น้ำยานี้ตักไม่อั้นเลยนะฮะ ครับ ไม่ยั้งเลยนะครับสองสี่หก เจ็ด
อย่างทั้งหมดเจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่างนะ
ถ้าตอนถ้าตอนเช้ามันมันจะมันจะครบหมดไง
ครับ ครับ
ตอนเช้า
ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงนะครับ
ก็เป็นแปดโมงถึงสี่โมง แปดโมงแปดโมงเช้า
อ่าแปดโมงถึง
ถึงสี่โมงเย็น
ครับแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ครับผม
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีวันหยุดเลยขายทุกวันเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ไอ้ถ้าพวกนี้ก็
ครับ
พวกนี้ก็สามสิบห้าบาทถ้าแกงไก่ก็สี่สิบ
โอ้
มันมีมันมันมีทอดมันเสริม
อันนี้มีอย่างเดียวนะครับสี่สิบนะครับ
ครับอันนี้เป็นเขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่สี่สิบบาทนะครับ โอ้ ผักฟรีไม่อั้นเลยนะครับอันนี้เป็นขนมจีนนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
เดี๋ยวได้สัมภาษณ์นะ
นี่ครับ
นี่ก็ได้
ผักนะครับอันนี้ อันนี้เป็น ทอดมันนะครับ มาทานบ่อยไหมครับร้านนี้ บ่อยนะครับโอ้มีทอดมันด้วยนะครับ นี่ครับพิเศษผักนะครับ อยู่ตรงนี้นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้ขายมา สิบเก้าปีค่ะ
สิบเก้าปีนะฮะ โอ้ เริ่มเริ่มแรกนี่ขายราคาเท่าไหร่นะฮะที่นี่
เริ่มแรกก็ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทโอ้เราขึ้นมาเรื่อยๆเป็นสาม
ใช่พอของมันขึ้นราคา
ครับ สามสิบห้าบาทนี่ขึ้นมานานเนี่ยฮะ
ที่เพิ่งขึ้นเมื่อมกรานี่เอง
อ๋อเพิ่งขึ้น ราคาเพิ่งขึ้นสามห้า
ตั้งแต่ราคาของแพงขึ้นเนี่ย
ครับ
เมื่อต้นปีนี้แหละเพิ่งปรับราคาขึ้น
อืม โอเคครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำ
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำนะฮะ โอ้ นี่ครับ ไม่พอเติมได้เลยครับน้ำยาครับ
แต่ถ้าไม่ปนก็สาม
เรามาช้าไปนะใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ อันนี้เป็น ไตปลานะ ไตปลา นี่ครับไตปลานะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น น้ำยา กะกะทินะครับ ยากะทิ เอาน้ำยากะทิดีกว่านะครับ จัดเต็มเลยนะครับ สามสิบห้าบาทนี่เป็น น้ำพริกนะครับน้ำพริกนะครับ อันนี้เป็นแกงใต้นะครับน้ำพริกแกงใต้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแกงป่าครับ แกงป่านะครับ อันนี้เป็นน้ำยาลูกตำลึงนะครับ น้ำยาลูกตำลึงแบบแปลกมากนะครับเดี๋ยวลองลองนะครับ น้ำยาลูกตำลึง สองอย่างนะครับอ๋อนะครับ นี่ครับลูกตำลึงนะครับ น้ำยากะทิลูกตำลึงเนาะ แปลกแปลกมากเลยครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ กล้องเอียงหรือเปล่าครับเนี่ย กล้องไม่ตรงหรือเปล่า <laughs> ตรงใช่ไหม อันนี้เป็น มะละกอกับแตงนะครับ มีมะละกอกับแตงด้วย เดี๋ยวจะลองชิมนะว่าเป็นยังไงนะครับ
ทดลองมันบอกถ้ามันบอกมันจริงนะ
ทางร้านปกติจะจะมีทอดมันด้วยนะครับทอดมันขายด้วย เราชิมอันนี้ก่อนนะครับ
กินแน่ แล้วไม่แพง
อืม
สามสิบสี่สิบมันมันมีแรงกินแน่ เพราะเมื่อเช้ามันกินน้ำอื่นดิมันกินได้มันถึงกินนะ นี่ก็มองว่า
อารมณ์เหมือนกินในนี่เลยนะครับ
น่าจะ work กว่า
เหมือนกินไอ้อะไรนะอารมณ์เหมือนกินอาจารย์เลยนะครับ นี่นะครับ อืม แปลกดีครับ นี่ครับน้ำยากะทิตำลึงนะครับแปลกมากครับ
พอพอมันดูแพ็คดีมันไม่สด
ก็แปลกดีครับ
ไม่สด
เป็นน้ำยากะทินะครับ
บอกว่า
ใส่ลูกตำลึงด้วยนะครับ
ทอดสดแล้วก็จิ้มกินเลยเดินกินจะไปทิ้งไว้บางคนก็ไม่ทอดไม่อะไรไม่อร่อย
อืม อืม นี่ผักครับ
เพราะว่า
มะตูมนะครับอันนี้ยอดมะตูม
ทำส่งไปที่ไหน
มีใบแมงลักนะครับมียอดมะตูม
ออเดอร์ตลอด
มียอดมะกอกนะครับ
อย่างอื่นมาทำอย่างเงี้ยพอได้อยู่
มีถั่วนะครับ มีแดงนะครับ มีถั่วถั่วงอกนะครับ
ขนมดีกว่า คุยกับบ้านแล้วก็ทำแล้วให้ส่งไป
มาครับมาทานด้วยกันครับ
ไม่ได้ ได้อย่างเดียวคือรับรถที่รถอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับเข้มข้น
จ่ายตังค์เท่าไหร่กัน
ตัดคำใหญ่นะครับ ลูกตำลึงนี่กินปกติแล้วจะขมนะครับแต่นี่ไม่ขมนะครับ ก็แปลกดีครับ อร่อยครับ ใช้ได้ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ อยู่ ชายทะเลอ่าวอ่าวประจวบนะครับ ก็นั่นแหละครับ ทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาชิมนะครับ ใครที่มาเที่ยวประจวบนะครับ ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ